สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดไข่ยัดไส้กินเองครับ แล้วก็เฮ็ดแจกคนข้างทางครับผม อันนี้ผมสิเฮ็ดสูตรแบบใส่หมูบดเด้อครับ ปกตินี่เขาเฮ็ดขายนี่สิบ่ได้ใส่หมูบด แต่นี่ผมสิใส่หมูบด สิใส่ไอ้ซีอิ๊วเห็ดหอมครับผม ใส่เข้าไปจักสองช้อนครับ พอให้มันหอมหอมครับผม มันสิหอมเห็ดหอมในตัวครับ แล้วบัดนี้ไข่เราสิเป็นไข่ประมาณแผงหนึ่งครับ แล้วก็สิใส่พริกไทยจักเอาตามมักครับผม บ่มีสูตรครับ เพราะว่าเฮ็ดกินเองครับผม เฮ็ดแซ่บเองครับ บ่ได้เฮ็ดขายครับผม เฮ็ดเองกินเองจั่งใดก็แซ่บครับ แล้วก็มาคนให้มันเข้ากันครับผม ตีให้พริกไทยมันแตกครับ ให้มันซึมเข้ากับหมูบดของเราครับผม เพราะว่าผมใช้หมูบดครับ ผมเฮ็ดกินเองผมก็ต้องใส่หมูบดครับ เฮ็ดแซ่บครับ แล้วก็แจกจ่ายพี่น้องครับผม นี่ครับก็มาตีให้มันเข้าเข้ากันครับ เพราะว่าพริกไทยนี่มันสิเข้ากันยากครับผม มันสิลอยน้ำอยู่ ต้องตีตีละเอียดให้มันซึมเข้าไปอยู่ทางในครับ แล้วก็ซึมเข้าไปในเนื้อหมูบดครับผม แล้วก็คนคนให้มันเข้ากันครับ ก็ใช้เวลาคนก็ประมาณสองถึงสามนาทีครับ แล้วเสร็จแล้วเข้ากันเราก็มากรอกลงกับไส้ครับผม อันนี้ก็สิเป็นไส้อิหยังล่ะ ไส้เทียมครับ ระหว่างที่เฮ็ดไส้ รอไส้นึ่งไส้นี่เราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มครับ แล้วก็ใส่พริกเข้าไปจักถ้วยหนึ่ง หอมบดถ้วยหนึ่ง เฮ็ดเสร็จแล้วเข้ากันเราก็ได้ไส้แล้ว ในระหว่างรอน้ำจิ้มเราก็มาเสียบไม้มาปาดมาเสียบไม้ท่าครับ นี่น้ำจิ้มก็เป็นอันสิเรียบร้อยสิเสร็จแล้วเด้อครับเด้อ น้ำจิ้มนี่ก็เป็นสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นครับ สิเหนียวเหนียวออกหวานออกส้มเปรี้ยวบ่ใส่ผงชูรสครับ น้ำจิ้มสูตรนี้บ่ใส่ผงชูรสครับ แล้วก็พริกขั่วกรอบให้มันแซ่บครับ แล้วก็มาย่างครับ นี่ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ จะถึงเวลากินแล้วครับผม เทิงแจก